จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่มีผลกระทบต่อลูกจ้างแรงงาน คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคม เพื่อปรับลดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคม เป็นระยะเวลา 3 เดือน เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และช่วยส่งเสริมสภาพคล่องในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของนายจ้างและผู้ประกันตน รวมทั้งยังช่วยรักษาระดับการจ้างงานของนายจ้างด้วย ซึ่งนายจ้างและผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ให้จ่ายเงินสมทบประกันสังคมจากเดิม 5% เหลือจ่ายฝ่ายละ 2.5% ของค่าจ้างผู้ประกันตน หรือลดลงครึ่งหนึ่ง ส่งผลทำให้เงินสมทบประกันสังคมที่เคยถูกหักสูงสุด 750 บาทต่อเดือน ลดเหลือถูกหักเพียง 375 บาทต่อเดือน ส่วนผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ปรับลดอัตราเงินสมทบลดลงจากเดิมจ่าย 432 บาทต่อเดือน ลดลงเหลือจ่ายเพียง 216 บาทต่อเดือน และรัฐบาลส่งเงินสมทบในอัตราเดิมคือ 2.75% ของค่าจ้างผู้ประกันตน ด้านผู้ประกอบการขานรับและเห็นด้วยกับมาตรการดังกล่าว เนื่องจากเป็นการลดค่าใช้จ่ายของนายจ้างและลูกจ้างที่ต้องจ่ายเงินสมทบเข้าประกันสังคม
มันก็ช่วยประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายลงเนาะ แล้วก็ทำให้พนักงานก็เหมือนกับว่าจ่ายเงินสมทบได้คือยอดที่ปกติที่จ่ายสูงอยู่แล้วก็คือได้ลดลงได้ช่วย แบ่งเบาภาระพนักงาน เออ ส่งผลกระทบต่อร้านยังไงบ้างก็ส่วนใหญ่ก็คือยอดรายได้ของร้านลดลงนะครับ เออ มันทำให้เหมือนกับทางลูกค้าเขาก็เดินทางจะมาติดต่อจะมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากขึ้นอะไรเงี้ย
สำหรับมาตรการในการลดผลกระทบของนายจ้าง ลูกจ้าง ผู้ประกันตน มีผลครอบคลุม 3 เดือน คือระหว่างเดือนมิถุนายน ถึงเดือนสิงหาคม 2564